อาจารย์เจี๊ยะผมมาเยี่ยม ผมมาเยี่ยมท่านนะ หลวงตาบัวมาเยี่ยมท่าน ไม่ใช่มาเยี่ยม แล้วท่านมีเจ็บปวดอะไรบ้างที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็มีเสลดนิดหน่อยครับผม
เหรอ
ครับผม
ไม่กวนท่านนะมาเยี่ยมท่านเฉย
เขียนอะไร
ๆสามปีอย่างนี้ท่านก็ทรมานมานาน กี่ปีแล้วนะ
สามปีผม
เออได้สามปีแล้วก็อยู่ในสภาพนี้ พอสมมติระงับลงไปก็ไปอยู่ในสภาพ ที่เคยอยู่ในวัดมาแล้ว
ค่ะ
ก็มีสองอันนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
ที่ท่านเคยปฏิบัติมาตั้งแต่บวชที่แรก ไปอยู่กับ หลวงปู่มั่น บวชแรกจริงๆบวชที่หนองบัว ไทรงามจังหวัดจันทบุรี หรือว่าท่านไปกงมา ตั้งแต่กงมาก็เป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่มั่น พอบวชแล้วก็ไปหาหลวงปู่มั่นอยู่เชียงใหม่ ย้อนกลับมาอุดร ไปสกลนครให้เราทราบกันในระยะนั้นพอดีหลวงปู่มั่นก็มรณภาพ ท่านจึงอยู่เรื่อยมาอย่างนี้ ทางด้านจิตใจท่านอบรมมาตั้งแต่เริ่มแรกบวช บวช อบรมจิตใจล้วนๆมาตลอดปัจจุบัน เมื่อสรุปผล แห่งการปฏิบัติของท่าน ที่ทราบจากการสนทนาซึ่งกันและกันหรือทราบ ด้วยวิธีอื่นใดก็ตาม ก็เป็นลงใน จุดว่าเราเป็นที่แน่ใจ สำหรับทางด้านจิตใจท่านไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาเวลานี้ก็อยู่กับขันธ์ล้วนๆ เท่านั้น เข้าใจไม่ใช่เหรอ
เข้าใจเจ้าค่ะ
หรือไม่เข้าใจ
เข้าใจเจ้าค่ะ